จ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ยายบัวก็สิกินข้าวคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้ยายบัวได้ตำบักม่วงเด้จ้า แซ่บแซ่บจ้า ตำบักม่วง ตำแล้วแล้วจ้า ตำแล้ว ไง ตำกินผู้เดียวครกบักใหญ่เลย ลูกชายไปเฮ็ดงาน อาจจะมีแดดส่องแน่เนาะจ้า พี่น้อง ตำแล้ว โอ้ ยั่วๆ เลย มาเด้อพี่น้อง โอ้ย น้ำลายเหี่ย <laughs> มากินกับทอดเนื้อมื้อนี้ มื้อนี้มีทอดเนื้อ มื้อนี้บ่ได้เอาไว้เนาะจ้า <laughs> มีปลาทูเมียวพร้อม จ้าพี่น้องมาเด้อ กินข้าวนำยายบัว บ่ว่าหยังหลายเนาะจ้า กินก่อนเด้อจ้า สวยแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ก็กินสวยคือเก่า สวยเด้อจ้านี่ พี่น้องเป็นคือยายบัวบ่ ซั่วสิได้กินเนาะ ตำแต่เช้าๆ นะ <laughs> กล้อง โอ้ กล้องบิด มันบิด ย่านเนาะจ้า บ่เที่ยงปานใดก็ได้ แต่ใจคนเที่ยงอยู่ <laughs> อันตำแล้วซั่วสิได้กินแม่จ้า จนคายเครื่อง <laughs> ก็แซ่บคือเก่าเด้ ตำแล้วก็เกลือแมวเกลือไก่ แซ่บ บักหุ่งก็มี แต่บักหุ่งสิตำตอนเที่ยงเนาะจ้ะ มีหมู่กินนำ กินผู้เดียว แซ่บคือเก่า แซ่บจ้ะพี่น้อง ตำบักม่วงแม่ ตำยามใดก็แซ่บเด้อ ทอดเนื้อหมูให้ลูก เพิ่นว่า แม่อยากกินไก่ว่าซั่น <laughs> สิได้มาให้เพิ่นอยู่ เอาเนื้อติดมันเด้อแม่ ซั่นก็เลยเนื้อ ยายบัวบ่รู้ว่าอันใดเนาะ เลยเอาเนื้อสามชั้นมาให้เพิ่น แซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บคัก ยายบัวก็ขออนุญาตเฮ็ดคลิปกินข้าวเนาะจ้า อือฮึ แซ่บพี่น้องเอ้ย มาจ้าพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว ตำบักม่วง ล่องคอปะยัง แต่ว่ายายบัวสิแสบปากจักหน่อยเนาะ มื้อวานนี่เคี้ยวหมาก ปูนกัดปากแหมจ้า บ่เคยกัดก็กัด เฮ็ดกับข้าวให้ลูก แต่งกับข้าวลูกแล้ว มาเกลี่ยแมวเกลี่ยไก่ คนจั่งได้กิน <laughs> ว่ากินแต่เช้ามันก็เปิดเสียงเพลงอะนะจ้า ก็สิบ่ทันได้กินแต่เช้า มื้อเช้าอ้ายเพิ่นบ้านติดกัน อ้ายอีหลีนะจ้า เพิ่นเปิดเพลงเนาะ สิเฮ็ดยามมื้อเช้าบ่ได้ ต้องรอเวลาหนึ่ง เอาเลยตำไว้เป็นโดนก็แซ่บคือเก่าแหมจ้า หนังมันหยาบ แซ่บเด้อ <laughs> แสงแดดส่อง บ้านยายบัวมันเป็นปล่องเนาะจ้ะ ฝาไม้สอดแอ้ม มันเลยแดดส่องเข้า แซ่บไหมจ้าพี่น้อง อีกก่อนเด้อ ให้ยาวๆ จักหน่อยแหน่เด้อจ้า ทำคลิปยาว แซ่บคัก จ้า คลิปนี้ยายบัวก็ว่าส่ำนี้แหล้วเนาะจ้า ขอบคุณเพื่อนๆ เด้อที่มารับชมคลิปยายบัวจนจบ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเนาะจ้า ขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขและก็โชคดีสมหวัง เฮงๆ ปังๆ ไปนำกันเนาะจ้า สวัสดีค่ะ